สำหรับปัญหาอีกอันหนึ่งที่พบเจอกันบ่อยนะครับ ก็คือ ไม่สามารถเข้าเวลา ลงเวลาเข้างานได้เนื่องจากไม่ได้อยู่ในบริเวณที่กำหนดนะครับ มือถือบางรุ่นบางเครื่อง เราอาจจะอยู่ในที่สัญญาณไม่ ไม่ได้ จี พี เอส ไม่ได้ดีมากนะครับผมอย่างเช่นอยู่ภายในอาคารบางทีเราจับตัวดาวเทียมไม่ได้นะครับ อ่าแนะนำสแกนพยายามสแกนตรงที่จอดรถที่ไม่มีหลังคาดูอยู่ที่โล่งอะไรอย่างเงี้ยใกล้ๆไม่จำเป็นต้องจุดใกล้จุดสแกนนิ้วก็ได้ครับขอให้อยู่ภายในพื้นที่นะครับ ขอให้อยู่ภายในพื้นที่ห้างหรือร้านอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องว่าเราจะต้องอยู่ตรงจุดสแกนนิ้วเพราะบางที ถ้าเกิด ตัวห้างตัวอะไรเงี้ยอยู่ในจุดสแกนนิ้วที่แบบอยู่ชั้นใต้ดินเอยหรือแบบมีหลังคาที่ค่อนข้างสูง จี พี เอส จะไม่ค่อยสามารถจับได้นะครับ ให้เน้นอยู่ในที่โล่งไปก่อน อ่าบางทีเราจอดรถหรือก่อนกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็สแกนจากตรงจุดนั้น สามารถที่สแกนใน บริเวณใกล้เคียงที่สแกนนิ้วได้ถ้ามันเป็นที่โล่งนะครับเราไม่จำเป็นต้องว่าอ่ะตรงหน้าจุดสแกนนิ้วก็ได้อ่า วิธีแก้ปัญหาถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้นะครับ มีอยู่สองอย่าง มีมีอยู่สองวิธี วิธีแรกคือเราสามารถ refresh หน้านี้ได้เลย กับวิธีที่สองคือเราไปกำหนด จี พี เอส ใหม่ก่อน สำหรับวิธีที่เราจะกำหนด จี พี เอส ใหม่ให้เราเข้าไปใน Google Map นะครับ พอเข้า Google Map แล้ว เราสามารถ คลิกตรงที่ จุดกลมๆนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับผมจุดกลมๆใกล้ๆลูกศรนะครับ เพื่อให้ จี พี เอส ขยับ เราคลิกดีๆลองสังเกตดูด้วยนะครับว่ามัน จี พี เอส อะอยู่ตำแหน่งตรงถูกต้องแล้วหรือยัง ถูกต้องใกล้เคียงกับบริเวณห้างแล้วหรือยังนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ออกเลยนะครับแล้วก็เข้าโปรแกรมตัวนี้ คราวนี้เราก็ refresh วิธีการ refresh ก็คือการที่เรา ลาก กดค้างไว้แล้วก็ลากลงมาจากข้างบนนะครับผม กดกดหน้าจอค้างแล้วก็ลากลงมันจะมีเครื่องหมายหมุนๆอยู่ตรงที่หัวเราเนี่ยแหละครับ คราวนี้เราก็จะสามารถใช้งาน จี พี เอส ได้ตามปกติแล้ว คราวนี้ก็ลองกดสแกนอีกครั้ง อันนี้ผมสแกนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้อยู่ในที่บริษัทนะครับผม สำหรับคลิปนี้วิธีแก้ปัญหานี้ลอง คือครั้งแรกเราอาจจะ refresh แล้วยัง ยังไม่ได้ ก็ลอง refresh สักสองครั้งสามครั้ง ถ้าไม่ได้จากนั้นก็ถ้าไม่ได้สองครั้งแล้วสามครั้งแล้วยังไม่ได้ก็ ไปสแกนนิ้วก่อนครับ สแกนนิ้วเพื่อเข้างานก่อนแล้วตรงนี้เดี๋ยวก็แจ้งลงไปในกลุ่มอีกทีหนึ่ง เออขอรอสแกน แจ้งทางเซลล์ทางอะไรเงี้ย แล้วก็รอสแกนอีกทีตอนเย็นก็ได้ครับผม ครับผมสำหรับการแก้ปัญหา การ ลงเวลาไว้ได้ เนื่องจากไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่กำหนดนะครับ ครับขอบคุณครับ